สนุกมากๆนะคะ อร่อยเวอร์แอบชิมเรียบร้อยแล้วล่ะกับ ซี เค Food สำหรับตอนนี้ค่ะกระเถิบมานิดนึงค่ะป๊าดตาแซ่บคักแท้ ตอนนี้อยู่กับเจอ้วนฟู้ดค่ะท่านไหนอยากจะมาดื่มด่ำกับสามชั้นแซ่บๆทุกท่านค่ะตอนนี้เนี่ยเขาทอดสามชั้นกันอยู่สามชั้นทอดน้ำปลาใช่ไหมคะทำง่ายนะสามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ยเพราะว่า เจอ้วนฟู้ดเนี่ยเขาสไลด์สามชั้นมาแบบแผ่นพอดีคำแล้วเวลาทอดก็อร่อยอร่อยตอนนี้ชิมฟรีกินฟรีนะคะกับเจอ้วน รวมไปถึงค่ะโซนทางด้านนี้ เป็นหมูมะนาว ซึ่งเป็นหมูมะนาวที่อร่อยแบบเวอร์เวอร์ทำไมอร่อยเวอร์เพราะว่าเจอ้วนฟู้ดค่ะเขาหมักหมูนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้เวลาเราประกอบอาหารทำเมนูใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจะแซ่บแบบหาสาเหตุไม่เจอแต่สาเหตุที่แท้จริงค่ะนั่นก็คือเจอ้วนฟู้ดนั่นเองลูกค้าค่ะเจอ้วนฟู้ดเนี่ยสินค้าขาย